ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน 31 ด้วยนะคะ
เอาละตอนนี้นะฮะถึงเวลาคู่ต่อไปครับเชิญเลยครับคุณจิ๊บครับ
เฮ้ย
สู้
เขาตื่นเต้น
ตื่นเต้นอย่างนี้เลือกเลยดีกว่าว่าคุณจะเลือกหมวดอะไร
โคบานโคบานค่ะ
โคบานโคบานนะคุณจิ๊บเลือกแล้วครับโคบานโคบาน
รู้ไหมเนี่ยว่าโคบานคืออะไร
โคบาน
ไม่รู้
อ้าว
เอา
มา
มา ขอคำปริศนาครับ
เฮ้ย
อักษร มาครับ โคบานโคบาน
โอ้
แม่
ใจเย็นๆครับ
ฟังผมเหมือนรู้แล้วนะครับ
เฮ้ยโอ้โห
ผมไฟรู้แล้ว
ปากบอกไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างแต่กดถือว่าเร็วมากนะครับ
ยืนยันคำตอบว่า
คือคาวบอยเมื่อก่อนเนี่ยหลายคนคิดว่าเลี้ยงม้าคือจริงๆแล้วคาวบอยเนี่ยเขาขี่ม้าเพื่อเลี้ยงวัว มันเป็นที่มาอย่างนี้เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้มันก็ไม่ต่างกัน
ครับ
อยู่ในแบบ topic เดียวกันเลยขอตอบว่าเป็นผู้ชายเลี้ยงวัว
เป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้องครับ
ยอด
เล็ก
นี่เป็นไง
ไม่เห็นยากเลย คุณอย่าดูถูกดิฉันค่ะ
ต่อเลยนะ
มาค่ะลุยลุยเลย
ขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ เลือกเองนะครับยังงงเองนะครับ
พูดมาได้พ่นได้เรื่อยๆตอนนี้คิดอะไรแล้วพ่นพูดออกมา
โคบานโคบาน
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
คิดอะไรได้พูดออกมา
โอ้โหนี่คุณไอได้แล้วนะฟังผมได้แล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห
ยอดจิ๊บ ตอบเข้าไปลูก จิ๊บ
ฮะ มันคือเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งอันคือนอกจากเลี้ยงวัวแล้วเนี่ยคนพวกนี้เขามีแบบมี
ครับ
activity ที่แบบเป็นแบบฉากในหนังบ่อยๆใช่
นี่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 
ขอตอบว่าคาวบอยดวลปืนค่ะ
นี่ นี่นี่
ตอบมาว่าคาวบอยดวลปืน
เรียนอยู่
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
เย่
เยี่ยม
ที่คุณแกล้งแอปแกล้งแบ๊วแกล้ง
ไม่มันเป็นอย่างนี้
มันคือเรื่องจริงหรือว่า
มันคือการแสดง
การแสดงเหรอฮะ
คุณแยกไม่ออกเหรอจริงๆพวกเราฉลาดกันจะตาย
จริงๆเราฉลาดแต่เราทำเป็นโง่แล้วทำเป็นเว้ยอะไรวะให้คน
ไม่งั้นรายการจะสนุกได้ไง
คือแบบว่าตลกด้วยมีสมองด้วยไง
ใช่ มา
นะครับเหลือเวลาอีก28วินาทีกับอีก2คำสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
อักษร มาครับ
อ๋อ
รู้ไหมรู้ไหม
อันนี้เป็นอะไรที่กดดันมาก
อ้าว
รู้
คือเป็นชื่อ
มันรู้ปะเนี่ย
ใจเย็นทิพย์เองค่อยๆอธิบายค่อยๆอธิบาย
งั้นตอบก่อนก็ได้แล้วค่อยอธิบาย
เป็นชื่อต้นไม้
เป็นชื่ออะไรนะ
สมุนไพรไง เป็นชื่อสมุนไพร
เดี๋ยวนะฮะ หัวหมวดโคบานโคบาน
เดี๋ยวดิ แล้วก็
มันมีหลายความหมาย
อันเนี้ยมันมีหลายความหมายกำลังจะบอกว่าเคยทำเป็นหนังด้วย
ก่อนจะเข้าเรื่องเขาต้องแวะ
คุณอะ คุณฟังอะไรมันต้องตีให้มึนก่อนแล้วค่อยกลับเข้าม
โอเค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 
เนี่ย character เขาเนี่ย
า ตอบเลยละกันเหนื่อยละ
มั่นใจแล้วตอบว่า
ฟ้าทลายโจรค่ะ
สุดยอดเจ๊
ฟ้าทลายโจรนะครับตอบมาแล้วนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
ตอนแรกเนี่ย
เยี่ยม
นึกว่าจะหลงทางไปแล้วคือฟ้าทลายโจรเนี่ยมันจะมีเป็นชื่อที่เหมือนกัน2อย่างคือเป็นสมุนไพรที่คุณคิด
ใช่เป็นสมุนไพรด้วย
แต่เมื่อกี้พูดมาถูกต้องคือเป็นหนังไทยที่
ใช่
ในยุคอดีตที่เป็นแบบ
ใช่
ครับ
คาวบอยอะไรอย่างเงี้ย
คาวบอยย้อนยุคประมาณนั้น
อืม
นะครับ
มาตอนนี้ครับผ่านไปแล้ว3คำนะฮะยังเหลือเวลาอีก14วินาที
ต่อ ครับ
ขอคำปริศนาครับ
โอ้โห
อักษร
ตอบเลย
มาครับ
ค่อยๆใจเย็นพูดมาก่อน
14 วินาทีนะครับ
พูดมาก่อนคิดอะไรได้พูดมาก่อน
ยังคิดอะไรไม่ได้เลย
ง่ายมากง่ายมาก
จะหมดเวลาแล้วนะครับ ต้องตอบครับ
5 วินาทีครับ
ต้องตอบครับคุณจิ๊บครับ
ขอตอบว่า เท็กซัสสหรัฐอเมริกาค่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับโคบานโคบาน
โอ้โหในใจเราแบบตอบได้ไหมวะ
คือ อันนี้เนี่ยเป็นเมืองที่เขาเรียกได้ว่าคาวบอยเป็นเมืองต้น่กำเนิดของคาวบอยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเนี้ยเป็นเมืองที่ไม่มีอะไรรกร้างอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอามาทำแบบพวกการเกษตรการปศุสัตว์อะไรเงี้ย
นี
ยืนยันคำตอบครับตอบว่า
เท็กซัสสหรัฐอเมริกาค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ อยากจะรู้จังว่าทีมของคุณจะสามารถทำได้หรือเปล่า
ถึงเวลา ไม่ต้องมาลุ้นการทำเลยดีกว่าเชิญเลยครับกิฟซ่า พร้อมแล้วมาเลยครับหมวดยอยักษ์
หูเลยอะ
60 วิเป็นของคุณครับบริหารให้ดีผมเชื่อว่าคุณสองคนจะต้องไปคว้าเงินแสนอย่างแน่นอนตั้งสติให้ดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอคำปริศนาครับ
อุ้ย
อักษร มาครับ ยอยักษ์นะครับยอยักษ์
ฝั่งผมรู้แล้วนะฮะ
เก่งมาก
ยังทำไมหน้าช็อกไปเลย
ไม่ต้องอธิบายตอบไปเลยเพื่อความชัวร์ของเรา
นึกว่าจะยากกว่านี้
สบายแล้วสบายแล้วสบายแล้ว
ขอตอบค่ะ
ตอบ
ว่า
ผีเสื้อสมุทร
เป็นคำตอบที่
เคยเห็นไหมรูปปั้นผีเสื้อสมุทรตามที่ต่างๆที่เป็น
เคยที่นี่ก็มี
ทะเล
อ้าวเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่ผีทะเลเหรอ นี่คือผีเสื้อสมุทรเหรอนั่นเนี่ยเหมือนเหรอ
เดี๋ยว ให้เกียรติด้วย
โอ้ใช่เลยเหมือนเลย เหมือนเลย จะสายเวลาให้ดีนะครับคำต่อไปผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆดูไปก็ได้ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับยอยักษ์
กิฟกดเลย กดเลย
บางครั้งต้องใช้ความชัวร์ มากกว่าข้อมูลที่มีอยู่มั่นใจตอบว่า ดูเครียดดูเครียด
โอ้ยอยากแหลกมาเป็นกลอน
ระวังเวลาหมดนะครับ
อินทร ชิต ตะ
อันนี้เป็นการเกิดกล้องตัดไม่ทัน
ตอบฮะ
อินทรชิตตะ ทศกัณฐ์
หมดเวลาครับ
ไม่รู้ว่าตรงกลางคืออะไรอ่ะ
ถามเพื่อนถามเพื่อน
อินทรชิตลูกทศกัณฐ์
อินทรชิตนี่ฮะถูกต้องด้วย
เขาคือใครครับเขาคือใครครับ
ก็อินทรชิตที่คือลูกของทศกัณฐ์ครับ
ถูกต้อง
ในเรื่องรามเกียรติ์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิ้งมันไปทิ้งมันไป สู้กับข้อนี้ อักษร มาครับ ยังอยู่ในหมวดของยอยักษ์นะครับ
เฮ้ย ทำไมเทียนนี่ใช้เวลาน้อยมากอักษรขึ้นมาไม่กี่ตัวเอง
ยักษ์ เดี๋ยวพูดผิด
อ่ะ
ยักษ์ใหญ่ ไล่ยักษ์เล็ก
ตอบให้เร็วขึ้น
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
อีกเร็วกว่านี้
เร็ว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 
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ค่ะ
เป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูก
ถูกต้องนะครับ
โอเคถือว่าทำได้ดีนะฮะตอนนี้ครับผ่านไปนะฮะ3คำเหลือเวลาอีก14 วินาทีนะฮะกับคำสุดท้าย
ค่ะ
อักษร มาครับ
14 วินาทีนะครับ เวลาหมด อ้าวโหไม่ต้องรอเวลาหมดเลยฮะตอบได้เลยนะครับ
ยังไม่รู้เลยเหรอ
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ค่ะ
มั่นใจว่าเพื่อนตอบถูก
แน่นอนที่สุดครับผมเตรียมปีนต้นถั่วแล้วครับเนี่ย
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้โหสูสีกันมากๆเลยครับช่วงหน้ามาดูกันว่าใครจะชนะเข้าไปชิงเงินแสน